นี้มาดูวิธี แบบง่ายๆนะ ผมใช้ที่ปอกผลไม้เลย ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับผม เห็นไหมฮะ ให้เป็นประโยชน์นะฮะ เราซื้อของมา เห็นไหม ง่ายไหม อืม ลากยาวทีเดียวเลยครับผม พัน นี่เราก็จะได้ มะละกอทานอร่อยอร่อย นะครับ เนี่ยลากลากยาวทีเดียวแบบนี้นะฮะ ให้เปลือกออกหมดจะได้ไม่ขม อ่าถ้าเปลือกออกหมดมันจะได้ไม่ขมนะครับ แบบนี้นะครับ เอาเม็ดเอาอะไรออกดีๆ เดี๋ยวล้าง อืม มาดูวิธีการ อันนี้ ให้พอดีพอดีนะฮะ ง่ายนิดเดียว ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะครับผม เสร็จเรียบร้อย ทุกอย่าง นะ ตัดหัวตัดท้าย ผ่าตรงกลางเลยครับผม อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เอาไปปลูกได้นะฮะ เนี่ยเม็ดเนี่ย เอาไปปลูกได้นะครับ เก็บไว้ ใช้ช้อน แคนตาลูป เม็ดออกเอาเม็ดออกง่ายๆด้วยช้อนครับผม จากอุปกรณ์ที่เรามี นี่นะฮะเอาไปตาก นะเอาเม็ดออกเสร็จ ผ่าครึ่งเลยครับผม เห็นไหม เทคนิคเดียวกัน เทคนิคเดียวกันเลย หรือทำแบบนี้ก่อนก็ได้ นะครับ แล้วแต่ เอาเอาเปลือกออกก่อนก็ได้ แบบนี้นะ ใช้มีดเอาเปลือกออกก่อน แคนตาลูปนะครับ จะบอกวิธี ถ้าจะให้หวานฉ่ำรสชาติเหมือนกันกับรสชาติอยู่ข้างในนะฮะ ต้องเอาส่วนที่ขาวๆนี่ออกให้หมด เห็นไหมฮะเนี่ย ส่วนที่เป็นขาวๆเนี่ยเพราะตรงนี้รสชาติมันจะจืด มันจะไม่หวานฉ่ำเหมือนอยู่ข้างใน ภายในนี้ นะฮะรสชาติจะต่างกันเลยนะ ต้องเอาส่วนที่ขาวๆนี้ออกให้หมด นะครับ เห็นไหมครับ แล้วจะได้รสชาติที่หวานฉ่ำเท่ากัน หมดทุกชิ้น แต่ถ้าเหลือไอ้เปลือก ขาวๆเยื่อขาวๆนี้เหลือไว้เยอะมันจะ ทำให้ไม่อร่อย มันจะจืด เอาออกให้หมดเอาออกให้หมดแล้วมันจะหวานฉ่ำ หั่นเสร็จปั๊บแช่ตู้เย็น ไว้ ได้แบบนี้แล้วเหมือนเดิมครับ ที่ปอกผลไม้ของเรา ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ซื้อมาแล้วต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ ลากยาว เห็นไหม ลากยาวทีเดียวไม่ต้องเสียเวลา มันก็จะได้ลายสวยงามเหมือนกัน นะครับผม หั่นเหมือนมะละกอเลยครับ เราต้องการแบบเร่งรีบนะฮะอันนี้คือวิธีง่ายง่ายสุดเลยนะฮะ เร่งรีบ แต่สวยงาม นี่ อร่อยอร่อย หวานฉ่ำเลยครับ ตัดตรงนี้ออกเพื่อการวางนะฮะ อืม วางลงแบบนี้ โอ้หวานหวาน หวานมาก ไม่ต้องให้ชิ้นใหญ่มากนะครับผม พอประมาณประมาณ อันนี้เราก็จะได้ ผลไม้ทานตอนเที่ยงตอนบ่ายหลังอาหาร อืม สวยงามครับ นี่เอามาเรียงลงจานครับผม เห็นนะฮะ จับ นะแค่เหวี่ยงเฉยๆ เหวี่ยงให้ได้รูปทรงแบบนี้ สลับกัน มะละกอมะละกอแคนตาลูป จับเหวี่ยงเหมือนกันหรือว่าจะคนละด้านอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เห็นนะให้มันรับกัน นี่ เหวี่ยง ให้มันรับกัน เห็นไหมครับ อ่า สลับกัน นี้เอาอีกลายลายเดิม อ่า เห็นไหมครับผม บางสิ่งบางอย่างง่ายๆ เราก็สามารถ เอามาประดิษฐ์เอามาทำ เห็นไหมครับ เดี๋ยวใส่ให้หมดให้เต็มจานไปเลย ใส่ให้เต็มจานเลยนะครับผม เอาฟันปลา เห็นไหมครับ แค่นี้ก็สวยงาม เพิ่มมะนาวหน่อยนึง นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย อ่ะแค่นี้ เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับผม นะฮะ นี่ เสร็จเรียบร้อย ฮะได้ลายง่ายๆเลยครับผม ง่ายมากๆอืม หวาน นะลาย จาก อุปกรณ์ที่เรามีในครัว นะฮะ อันนี้ สอนเทคนิคการหั่นแบบง่ายๆการจัดลงจานหรือว่าอะไร นะเวลาทำบุญทำอะไร นะฮะ สวยงาม สวยงามมากครับผม แล้วก็เอาไปลองทำดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน ถ้ามีประโยชน์ก็กดติดตามครับผม กดกระดิ่งเพื่อรอดูคลิปต่อไป ผมก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะฮะ ทยอยลงเรื่อยๆทุกวัน เว้นวันบ้างก็ได้ อ่าก็กดติดตามกันเข้าไป จะเป็นอาหารบ้าง เคล็ดลับการหั่นผลไม้หรือว่าอะไร อันนี้คือทำแบบง่ายที่สุด ทำทานในช่วงหน้าหน้าร้อนของเรานะฮะ ช่วงหน้าร้อนของเราทานผลไม้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแตงโมหรือว่า อะไรหลายๆอย่าง อะไรที่เป็น ทำให้เราชุ่มชื่นขึ้นมานะก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผม ออกกำลังกายด้วยนะฮะ ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ กดติดตามกดกระดิ่ง กับเสาตุลาพาธรรม นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ